ความมหัศจรรย์ของ Re I Jin สลิมมิ่ง ของเรานะคะ เนื่องจากว่าเรานะคะมีการพัฒนานะคะในเรื่องของชุดกระชับสัดส่วนให้ดีที่สุดณตอนนี้ ซึ่ง Re I Jin สลิมมิ่ง ของเรานะคะ ได้ผลิตภายใต้โรงงานที่ได้รับมาตรฐานและส่งออกไปยังทั่วโลกเลยทีเดียวเชียวค่ะสำหรับ Re I Jin ของเรานะคะ ได้รับมาตรฐานในเรื่องของโรงงานที่ดีแล้ว ยังได้รับมาตรฐานในเรื่องของเนื้อผ้าด้วยค่ะ เนื้อผ้าของ Re I Jin สลิมมิ่ง ของเราทุกชุดนะคะ เป็นการดีไซน์จากอิตาลีค่ะ ซึ่งเราใช้ดีไซเนอร์จากประเทศอิตาลีประเทศอิตาลีเนี่ยนะคะเป็นประเทศที่มีผ้าสแปนเด็กที่ดีที่สุดในโลกค่ะ เราก็เลยให้ดีไซเนอร์ที่ประเทศอิตาลีเป็นผู้ออกแบบให้ทุกๆชุดของ Re I Jin สลิมมิ่ง ค่ะ และสำหรับ Re I Jin สลิมมิ่ง ของเรานะคะ ยังมีนวัตกรรมการถักทอเนื้อผ้า ซึ่งเรียกได้ว่าสามารถเก็บสัดส่วนส่วนเกินทั้งหมดได้ เฉพาะตัวเสื้อนี่นะคะ สามารถเก็บสัดส่วนส่วนเกินได้ทั้งหมดถึง สิบสอง จุดด้วยกันค่ะ และสำหรับตัวของกางเกงก็สามารถเก็บสัดส่วนส่วนเกินทั้งหมดได้ สิบสอง จุดเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับความที่เขาเป็นไนลอนแท้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้นะคะ สามารถที่จะใส่ในที่อากาศร้อนๆค่ะ อากาศข้างนอกเนี่ยร้อนยังไงก็ตามนะคะ แต่ว่าตัวของเราค่ะจะรู้สึกโปร่งโล่งสบายค่ะ สำหรับเทคโนโลยีของเรานะคะ สามารถที่จะทำให้คุณเนี่ยใส่แล้วไม่อึดอัด แม้แต่ส่วนเดียวในร่างกาย ทำให้คุณนะคะไม่เป็นเส้นเลือดขอด ไม่เป็นเซลลูไลท์ แล้วก็ไม่เป็นผิวเปลือกส้มค่ะ ส่วนอีกหนึ่งจุดก็คือความที่เขาเป็นสแปนเด็กถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ความที่เขาเป็นสแปนเด็ก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละค่ะ จึงให้ความยืดหยุ่นที่สูงมากๆเลยทีเดียวเชียว เมื่อใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยสามารถโอบรัดร่างของเราได้ทันที อย่างที่บอกนะคะว่าเสื้อสามารถเก็บสัดส่วนส่วนเกินทั้งหมด สิบสอง จุด และกางเกงอีก สิบสอง จุด ทุกครั้งที่คุณใส่ Re I Jin สลิมมิ่ง จะเหมือนกับว่าคุณนะคะได้ออกกำลังกายอยู่ตลอดเวลา ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า Re I Jin สลิมมิ่ง ของเรามีรุ่นอะไรกันบ้าง เริ่มต้นจากรุ่นแรกกันเลยค่ะ รุ่นนี้ค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปของเราเลยนะคะ มีทั้งหมด ห้า ชิ้นด้วยกันค่ะ มีตัวเสื้อนะคะ เป็นเสื้อกล้ามแบบนี้ มีตัวกางเกงที่เก็บเฉพาะจุดนะคะ ได้ด้วย นี่ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดู ฟาบ เห็นไหมคะ ตัวกางเกงตัวนี้เก็บเฉพาะจุดได้นะคะ หน้าขานะคะ แล้วก็บริเวณด้านหลังด้วยนะคะ ฟับแบบนี้นะคะ ส่วนกางเกงอีกหนึ่งตัวที่ให้ไปนะคะ ก็คือกางเกงที่เก็บทุกส่วนเลยค่ะ นี่นะคะ อีกหนึ่งตัว ตรงไหนที่มีเม็ดดอทตรงนั้นน่ะจะเก็บทุกส่วนเลยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งจุดเลยนะคะ ก็คือตัวนี้เป็นปลอกแขน แต่ถ้าแขนเราเล็กแล้วเนี่ย เราเอามาใส่เป็นปลอกขาได้ค่ะ เพราะว่าตัวเนี้ยยืดหยุ่นได้ดีมาก เห็นไหมคะ เลิศเวอร์ เห็นไหมคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นแขนยาวทั้งตัวเลย แล้วก็ขายาวทั้งตัวเลย รุ่นนี้นี่บอกได้เลยว่าหลายๆคนที่อยากจะลดน้ำหนักทั้งตัว สามารถใส่ชุดนี้ได้เลยทั้งตัวนะคะ แล้วก็ใส่ได้ตลอดทั้งวัน หรือใส่กี่ชั่วโมงกี่นาทีก็ได้ ตัวนี้นี่นะคะสามารถใส่แทนแฟชั่นต่างๆได้ โดยเฉพาะใครก็ตามค่ะที่จะไปต่างประเทศ ต้องหาลองจอนหรือว่าชุดอุ่นๆที่อยู่ข้างในแล้วมันหนาใช่ไหมพอเวลามันหนาปุ๊บเนี่ยเอ่อเราจะใส่กางเกงยีนทับ เราจะใส่กางเกงอะไรทับ มันก็ดูหนาเทอะทะไปหมด ใส่ชุดนี้แทนลองจอนได้เลยค่ะ และนะคะตัวเสื้อยังสามารถใส่เป็นแฟชั่นได้ ใส่เสื้อตัวเดียว หากระโปรงเก๋ๆหรือกางเกงเก๋ๆเอาสูททับเก๋แล้วสวยแล้ว สังเกตไหมคะว่าทุกๆชุด ทุกๆรุ่นของเราจะมีเม็ดดอทเม็ดเล็กๆอ้อที่ตัวมิ้นก็มีเห็นไหมคะ เม็ดดอทตรงนี้นี่นะคะ ถ้าเป็นสีครีมนะคะ เม็ดดอทของเขาจะเป็นสีนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นชุดสีดำเม็ดดอทก็จะเป็นอีกหนึ่งสี ไม่แตกต่างกันค่ะ เม็ดดอทของเรานะคะ ที่อยู่ในชุด Re I Jin สลิมมิ่ง ของเรา ทุกๆชุดทำมาจากผงทัวมาลีนค่ะ ทัวมาลีนคืออัญมณีชนิดหนึ่งนำเข้ามาจากต่างประเทศ ผงตัวนี้นะคะ เรามีการถักทอลงไปในชุดของเรา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวมันหลุดค่ะ เพราะเรามีการถักทอและตัดเย็บเข้าไปในชุดเลย ดูนะคะ มิ้นเป็นคนมีเล็บ ใช้เล็บข่วนยังไง เม็ดดอทอันนี้ก็ไม่หลุดเห็นไหมคะ เม็ดดอทตรงนี้ไม่ได้มีไว้เฉพาะความสวยงามเท่านั้นนะคะ เม็ดดอทตรงนี้ค่ะ มีคุณสมบัติก็คือ burn เอาไขมันออกอีกหนึ่งรอบด้วยกันค่ะ นี่แหละค่ะก็คือนวัตกรรมของ Re I Jin สลิมมิ่ง ที่สามารถทำให้คุณผอมได้จริง โดยที่คุณไม่ต้องออกกำลังกายก็ได้ค่ะ และต้องบอกเลยนะคะว่าใส่วันหนึ่งกี่ชั่วโมงก็ได้ ไม่จำกัดชั่วโมงเลย แค่เรานึกเสมอว่าเราใส่ชุดนี้เหมือนเราออกกำลังกาย เราใส่ชุดนี้ปุ๊บ เขาสามารถเก็บสัดส่วนส่วนเกินของคุณทันที สามถึงหก นิ้ว ตั้งแต่ครั้งแรก
โอ้โฮ คือถ้าเกิดใส่แล้วเนี่ยแค่ตัวเดียวจริง
อืม
ๆคือพอเลย
ใช่ ใช่ จบเลยง่ายด้วย แล้วบอกเลยนะว่าพอใส่ชุดนี้ปุ๊บเนี่ยที่บอกไงไม่ต้องไปอดอาหาร
อ๋อ
ไม่ต้องไปโหมออกกำลังกายหนักๆ ไม่ต้องไปฉีดนู่นไม่ต้องไปฉีดนี่ไม่ต้องไปดูดไขมันไม่ต้องทำอะไรให้ยุ่งยากกับตัวเองใส่อย่างเดียวก็หุ่นดีแล้วอะเนาะ
โอ้โฮแล้วใส่ครั้งเดียวแล้วลดถึง สามถึงหก นิ้ว
ใช่ใช่ที่เขาลด สามถึงหก นิ้วเนี่ยเพราะว่าไอ้เจ้าชุดตัวนี้นะคะ มันสามารถที่จะเก็บสัดส่วนส่วนเกินคุณทันที ตัวเสื้อเนี่ยตั้ง
ค่ะ
สิบสอง จุด ตัวกางเกงอีก สิบสอง จุด และด้วยนวัตกรรมของเขาเนี่ยมันสามารถเก็บสัดส่วนส่วนเกินตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ย สามถึงหก นิ้วได้เลย
แล้วอย่างงี้แบบถ้าเราใส่บ่อย ๆ อย่างเงี้ย
อือฮึ
นานไหมคะ กว่า กว่าหุ่นเราจะเปลี่ยน?
คือต้องบอกว่าครั้งแรกหลายคนจะชอบเลย เพราะว่าใส่ปุ๊บเนี่ยมันเห็นผลเลย ใส่ปุ๊บเนี่ยมันเก็บสัดส่วนให้เราเห็นชัดๆเลย
อะฮะ
เฮ้ยตัวฉันเล็กลงเลย สามถึงหก นิ้วอันนี้ได้แน่ๆ แต่ถ้าเกิดว่าใส่ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อย่างเช่น วันเนี้ยฉันใส่สัก สิบ นาที อีกวันหนึ่งใส่ หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง ไปเรื่อยๆ คุณจะใส่กี่ชั่วโมงก็ได้นะคะ ใส่ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เป็นประจำสม่ำเสมอ สามารถเอาไขมันออกได้อย่างถาวร แล้วจะบอกว่าหน้าท้องจะแบนราบ
อืม
เอวจะเป็น S curve ก้นจะกลมกลึง สะโพกจะสวยแบบนี้ แล้วยกก้นขึ้นมาอย่างนี้ แล้วขาเราจะสวยเหมือนเรียวแขนแบบนี้ ไม่มีเนื้อปูดด้านหน้าด้านข้าง
อืม อ
ด้านหืลังนะ
ม
ไม่มี เพราะว่าเขาจะเก็บหมดทุกครั้งที่เราใส่ แล้วทุกครั้งที่ใส่ปุ๊บ ถ้าใส่เป็นประจำสม่ำเสมอ เขาเอาไขมันออกตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเมื่อใส่ต่อเนื่องปุ๊บ หุ่นเราจะดีอย่างถาวรเลย
เดี๋ยวก่อนนะคะแล้วอย่างงี้ใครบ้างคะที่จะเหมาะกับผลิตภัณฑ์อันนี้บ้าง?
นี่แหละ โอ้โห เยอะเลยค่ะนะคะ
ทุกรูปร่าง
ทุกรูปร่างได้หมดเลย บางคนเนี่ยผอมๆอยู่
ทุก อา
แล้วมีเซลลูไลท์
ใช่ คนผอมก็มีเซลลูไลท์
ใช่ ส่วนมากคนผอมเนี่ยจะมีเซลลูไลท์คือตรงไหนบ้าง เอ่อหลังด้าน
หลังขา
เอ่อ หลังขา หรือบริเวณขาด้านหน้าที่เป็นคลื่น
อา
หรือบางคนผอมจริงค่ะ แต่ว่าจะมีแบบว่าสะโพกที่มันปริออกมาด้านข้าง
อ
หรือแอบมีหน้าท้อง
ืม
ซึ่งใครจะใส่ Re I Jin สลิมมิ่ง ได้บ้าง ใส่ได้ทุกคนค่ะ
อืม
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องๆนักศึกษา คนผอมแล้วไม่อยากอ้วน คนเคยอ้วน อ้วนกรรมพันธุ์ อ้วนโยโย่ยา อ้วนคุณแม่หลังคลอด อ้วนจากการกินจุกกินจิก หรือว่าอ้วนจากการที่ เอ่อ คุณไม่ออกกำลังกาย หรือนักกีฬาที่เคยออกกำลังกายแล้วไม่ได้ออกกำลังกาย เนื้อจะนิ่ม
ใช่ ๆอืม
ใช่คือต้องบอกว่าใครใส่ Re I Jin สลิมมิ่ง เนี่ย เหมือนพกเครื่องออกกำลังกายติดตัวอยู่ตลอดเวลา
อ
เหมือนืคุณออกกำลังกายตลอดเวลา
ม
ทีนี้ถ้าเรานึกในใจคือ ตอนนี้ฉันอยากออกกำลังกาย ฉันแค่เอาชุดเนี้ยมาสวมใส่ ก็เหมือนกับเรากำลังออกกำลังกายอยู่ มันจะมีกำลังใจในการใส่
อืม
เห็นปะ
ก็สามารถแบบทำงานไปด้วยได้
ใช
ทำกิจ่วัตรประจำวันเหม็น เหมือน เหมือนเดิม
ใช่
อ้าว แล้วอย่างงี้ถ้าสมมุติเราใส่ทุกวัน ใช่ไหม แล้วมันก็ต้องซักอะ
อืม
แล้วถ้า ถ้าสมมุติน้องติ๊บเอาไปซัก อย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วผงถ่านที่มันอยู่ข้างในเนี่ยมันจะหลุดไหมคะ?
อ๋อ ต้องบอกว่าไอ้ผงถ่านตัวนี้เป็นผงถ่านที่เขาถักทอลงไปในเส้นด้ายของชุดแล้วเรียบร้อยนะคะ
อ๋อ
ตลอดอายุการใช้งานผงถ่านจะไม่มีหลุดร่วงออกไปเลย ทุกครั้งที่ซักมันก็ยังอยู่ เพราะว่าเขาถักทอลงไปในเส้นด้ายหมดแล้ว
ซักมือ
ซักมือได้ซักเครื่องก็ได้นะคะ
อืม อืม
แต่ถ้าซักเครื่องเนี่ยเอาใส่ในถุงซักผ้า
ถุงถนอมผ้าอ๋อ
ใช่แล้วก็รูดซิป แล้วก็ใส่ลงไปในถังซักผ้าได้สบาย
แล้วก็ผึ่งธรรมดาเลยโอ้
ใช่ ใส่ไม้แขวนเสื้อก็ได้ หรือว่าจะหนีบไว้ก็ได้ค่ะ ให้ลมโกรกแค่นี้ แป๊บเดียวเดี๋ยวเขาแห้งเองนะ มันแห้งง่ายมากอะ
อ๋อ เดี๋ยวก่อน ต้องต้องใส่ผงซักฟอกอะไรด้วยไหมคะ หรือว่าน้ำอ๋อปกติเหมือนกับเราซักชุดธรรมดา
ปกติเลยค่ะ ใช่ ใช่
โอ้โฮ ง่ายมากเลยค่ะ
ใช่ได้น้ำยาซักแห้งก็ได้ ผงซักฟอกก็ได้ สบู่ก็ได้ น้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรได้หมดค่ะ ดูแลง่าย
อ๋อ
อืม
เรียกได้ว่านะคะ ชุดนี้ชุดเดียวสามารถทำให้คุณผู้หญิงเนี่ยรูปร่างดี โดยที่แบบว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ย ก็สามารถรูปร่างดีเหมือนออกกำลังกาย
ใช่ ใช่
ได้ทุกวัน โดยไม่ต้องไปดูดไขมันกินยาลดความอ้วน
อืม
ทำให้แบบร่างกายเราเสี่ยงอันตรายใด
ใช่
ๆ เลยนะคะ
ค่ะ
เอาเป็นว่ากระติ๊บเนี่ยล้วงความลับของพี่มินนี่เนี่ยมาเยอะมาก เดี๋ยวให้พี่มินนี่เนี่ยพักทานน้ำกับขนมก่อนนะคะ
พอเวลาคนอ้วนแล้วเวลาเราอยากผอมเนี่ยจะลองหลาย ๆ วิธี
อืม
จนสุดท้ายแล้วเนี่ยวิธีที่ง่ายที่สุดเลยค่ะของสาว ๆ ที่ที่ชอบกันมาก
อืม
คือการหาอะไรรัด ๆ เนี่ยมาให้ตัวเอง แต่ความแตกต่างของ Re I Jin สลิมมิ่ง เนี่ย
ใช่ค่ะ
มันคือใส่ปุ๊บ เฮ้ย ใส่ง่ายเหมือนใส่ชุดชั้นในหรือใส่เสื้อผ้าปกติ แต่เวลาถอดออกมาปุ๊บ เฮ้ย ไขมันมันออกไปกับชุดด้วย ตัวเนื้อผ้าเนี่ยนะคะ เรามีสองสีก็คือสีดำที่มิ้นใส่และหุ่นใส่
ค่ะ
แล้วก็สีครีมนะคะ คือแบบนี้เนื้อผ้าเป็นผ้านำเข้าทั้งตัวไม่ได้ผลิตในประเทศไทยเลยแล้วทำมาจากตัวไนลอนเนี่ย
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
สแปนเด็ก สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตัวเม็ด
ค่ะ
dot ตัวนี้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืม
ตัวไนลอนมีคุณสมบัติในการเมื่อใส่ในที่อากาศร้อนมันจะโปร่งโล่งสบาย มีหลายคนใส่ลงน้ำแล้วก็ขึ้นมาใส่ชุดทิ้งไว้อย่างนั้นนะคะ ไม่เกินครึ่งชั่วโมงชุดแห้งเอง
อืม
นั่นแสดงว่าผ้าเนี่ยมันโปร่งดีทีนี้ตรงกันข้ามใส่ในห้องแอร์เรียนในห้องแอร์ใส่ไปต่างประเทศใส่แทนลองจอนแล้ว
โป่ง
เวลาไปต่างประเทศใส่เพื่อให้ร่างกายเราอบอุ่น
อุ่น
ชุดนี้ถ้าใส่ในที่อากาศข้างนอกตัวเราเนี่ยหนาวมาก มันจะทำให้เลือดลมข้างในตัวเราไหลเวียนดี แล้วทำให้เราอบอุ่นร่างกาย
อืม
เพราะฉะนั้นชุดนี้สามารถใส่หนึ่งเก็บสัดส่วนส่วนเกิน เก็บได้ถึง สิบสอง จุดแล้วเก็บทันที
อืม
สามถึงหก นิ้วตั้งแต่ครั้งแรก หนึ่ง ใส่เพื่อเก็บสัดส่วนละ
อ่าใช่
ข้อดีข้อที่สองคือใส่เป็นแฟชั่นได้ ไอ้เม็ด dot ตรงเนี้ยมันไม่ได้มีไว้เฉพาะสวยๆอย่างนั้น
อืมอืม
นะคะเอาเม็ด dot พวกนี้เป็นผงทัวมาลีนเป็นอัญมณีชนิดหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งเขาเนี่ยทำให้มันเป็นผงแล้วมาถักทออยู่ในชุดนี้เมื่อมันถักทอลงไปในเส้นได้ปุ๊บ
อืมอืม อืม
มันจะไม่หลุดตลอดอายุการใช้งาน ชุดนี้มันเปรียบเสมือนออกกำลังกาย
อืม
ใส่นั่งเท่ากับใส่เดินใส่เดินแบบนี้ค่ะ
ค่ะ เออ
เท่ากับใส่วิ่งละ แต่ถ้าคุณใส่ชุดนี้ไปวิ่งออกกำลังกายเล่นโยคะหรือทำอะไรก็แล้วแต่ มันจะเท่ากับคุณวิ่งสี่เท่า
อืม
ใส่ชุดนี้ซิทอัพ ยี่สิบ ครั้งเท่ากับคุณซิทอัพ แปดสิบ ครั้ง